อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สื่อต่างประเทศได้ออกมารายงานว่า ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเตรียมสอยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนที่พร้อมจะทุ่มเงินเพื่อซื้อตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ซาลาห์นั้นถือเป็นแกนหลักในการถล่มตาข่ายของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายจากโรม่ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบเจ็ด และอยู่ในชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย อย่างไรก็ตามจากการให้สัมภาษณ์กับอาร์ตสื่อชื่อดังของแดนกระทิงดุเมื่อไม่นานมานี้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้เปิดเผยว่าอนาคตของเขานั้นอยู่ในกำมือของสโมสรลิเวอร์พูลและไม่ปฏิเสธที่จะบอกว่าบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนั้นคือสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปน จากกระแสข่าวลือที่โหมแรงยิ่งขึ้นเมื่อมีข่าวว่าตัวเขานั้นไม่พอใจที่ไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมหงส์แดงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนมิดเทลแลนด์ซึ่งเจอเก้นคล็อปก็ต้องออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาได้เคลียร์กับดาวยิงชาวอียิปต์แล้วในเรื่องนี้ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากอันเจโล เมจิอันโตนักข่าวของสกายสปอร์ตที่ออกมาทวิตเตอร์ข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังวางแผนที่จะซื้อตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เรอัลมาดริดนั้นสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นอย่างมากเขาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า สำหรับผลงานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาลนี้นั้นเจ้าตัวลงสนามรวมทุกรายการไป ยี่สิบสาม นัดยิงไปได้แล้ว สิบหก ประตูและทำได้อีก สี่ แอสซิสต์ บาเบลออกโรงเตือนใจรุ่นน้องอย่างไวนาดุมและเล่าประสบการณ์ตอนที่ตัดสินใจย้ายหนีหงส์ ไรอันบาเบลอดีตตัวรุกของลิเวอร์พูลเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่ตัวเองตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์เพื่อเป็นการเตือนใจจอร์จินิโย ไวนาดุมแข้งรุ่นน้องชาวเนเธอร์แลนด์ไม่ให้เดินรอยตามตัวเขา ไรอันบาเบลแข้งวัย สามสิบสี่ ปีที่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะย้ายออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวในฤดูกาล สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดที่จะต้องเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่ถูกถามถึงเรื่องสถานการณ์ของแข้งรุ่นน้องอย่างจอร์จินิโย ไวนาดุม ผมใช้เวลาเกือบ สี่ ปีที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของราฟาเอล เบนิเตสและเคนนี่ ดันเกรด เมื่อผมย้ายออกมาและไปเล่นในประเทศเยอรมนี ซึ่งที่ฮอฟเฟนไฮม์นั้นกลายเป็นจุดสำคัญ มันกลายเป็นความเสียใจที่สุดในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของผมเลย ไรอัน บาเบลกล่าว เหตุผลเดียวที่ผมย้ายทีม เพราะว่าตัวผมต้องการลงเล่นมากกว่านี้ และต้องการที่จะรักษาตำแหน่งในทีมชาติฮอลแลนด์ แต่คุณไม่มีทางตระหนักได้เลยว่า สไตล์การเล่นที่ลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นอย่างไร จนกระทั่งคุณได้เล่นกับทีมและลีกที่แตกต่างกันออกไป ผมเติบโตมากับการเล่นฟุตบอลเกมรุกที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ในอะคาเดมี่ของอาแจ็กซ์คุณได้เรียนรู้แนวทางการเล่นนั้น ตอนที่ผมย้ายมาที่ลิเวอร์พูล มันเป็นอะไรที่เหมือนกันเป๊ะ มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสโมสร ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลแบบเกมรุก ไรอัน บาเบล อดีตแข้งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปยังมั่นใจ ขุมกำลังนักเตะที่มีอยู่จะสามารถรับมือช่วงวิกฤตได้ เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความมั่นใจว่าขุมกำลังในตอนนี้ของลิเวอร์พูลนั้นสามารถรับมือกับปัญหาที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ได้ พร้อมบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แต่ละทีมเสริมทัพได้ยากมากๆ เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าขุมกำลังของตนเองนั้นสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆในตอนนี้ได้ หลังจากที่กองหลังหลายๆคนของทีมนั้นต่างก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน เวอร์จิล ฟานไดค์กับโจโกเมส สองกองหลังตามธรรมชาติของลิเวอร์พูลนั้นต่างก็ได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องพักเป็นเวลานานตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว และล่าสุดโจเอลมาติปเองก็ยังได้รับบาดเจ็บจนน่าจะต้องพักอย่างน้อยสามสัปดาห์อีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งแนวรับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสลุ้นแชมป์ในทุกรายการที่ยังเหลืออยู่ โดยหลังจากที่ถูกถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้แล้วนั้น เจอเก้นคล็อปก็ได้ให้คำตอบว่า ในขุมกำลังของพวกเรา มันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้ว แต่พวกเรายังมีเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บอีกนิดหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เจอปัญหาอยู่บ่อยครั้ง เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว พอมันเริ่มเกิดขึ้น มันก็จะมีเรื่องแบบเดียวกันเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ในขุมกำลังของพวกเราน่ะ มีคนที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำบางอย่างในการเสริมทัพได้หรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นแหละ อย่างที่คุณคงจะรู้กันดีอยู่ ว่ามันเป็นการเสริมทัพที่ทำงานได้ยากมากๆ มันไม่ใช่ว่าทุกทีมมีเงินให้ได้ใช้กันจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลที่จะตัดสินใจทำบางอย่างเอาดื้อๆ สิ่งที่สมเหตุสมผลก็คือทำเรื่องที่ถูกต้อง และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังชอบในสิ่งที่พวกเราทำได้ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ คู่รักคู่แค้น แดนนี่เมอร์ฟี่เชื่อ ผีแดงท้าชิงบัลลังก์แชมป์หงส์ดีใจที่แดงเดือดระห่ำอีกครั้ง แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งเบียดแย่งแชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชี้รู้สึกยินดีที่ได้เห็นสองทีมชั้นนำของอังกฤษกลับมาต่อสู้กันอย่างสูสีอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นห่างหายจากยุครุ่งเรืองไปนับตั้งแต่การวางมือของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันโดยที่มีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีขึ้นมายึดตำแหน่งมหาอำนาจลูกหนังของอังกฤษตามลำดับ อย่างไรก็ดีการมาของโอเลกุนนาโซชาถึงแม้ว่าจะมีช่วงลุ่มๆดอนๆแต่ปัจจุบันเขาก็สามารถพาทัพปีศาจแดงขึ้นมาเทียบกับจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลบนหัวตารางได้แล้วตามหลังเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้น ทั้งนี้เองจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อดีตดาวเตะของหงส์แดงอย่างแดนนี่เมอร์ฟี่รู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นสองทีมใหญ่ของอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกลับมาขับเคี่ยวกันบนหัวตารางอีกครั้ง ถึงแม้ว่าสัญชาตญาณของผมจะไม่อยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีก็เถอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าผมดีใจจริงๆที่ได้เห็นพวกเขากลับมาเกาะกลุ่มผู้นำอีกครั้ง การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้ามาร่วมแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับวงการฟุตบอล การต่อสู้กันระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาตลอดในหลายปีหลังแต่มันกลับเทียบอะไรไม่ได้เลยกับการได้เห็นสองทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับมาเชือดเฉือนกันให้เราได้เห็นอีกครั้ง การฟื้นคืนชีพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของโซชาคือตัวอย่างที่ดีของความอดทนและความเชื่อมั่นที่สโมสรจะมีต่อผู้จัดการทีมสักคน มีหลายครั้งที่โซชาถูกวิจารณ์อย่างหนักหรือต้องการผลการแข่งขันเพื่อรักษาเก้าอี้ตัวนั้นไว้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็มักจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตดาวเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ส่วนทางด้านของรอยคีนอดีตกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แกร่งที่สุดแต่แมนยูเองก็พร้อมจะท้าชิงแชมป์แล้ว รอยคีนกูรูฟุตบอลชื่อดังและตำนานแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลนั้นคือทีมที่แข็งแกร่งสุดๆในตอนนี้ แต่ทว่าก็มีอีกหลายทีมที่พร้อมท้าชิงแชมป์ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มีฟอร์มที่ดีขึ้นมาก และขยับขึ้นมาหายใจรดต้นคอทีมจ่าฝูงในตอนนี้ก็พร้อมเช่นกัน จากการรายงานของทีม ทอล์ก ดอท คอม ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก แต่ทว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เร่งเครื่องขึ้นมา จนหายใจรดต้นคอลิเวอร์พูลแล้ว โดยมี สามสิบสาม คะแนนเท่ากัน แต่ทีมปีศาจแดงเป็นรองในเรื่องของประตูได้เสียเท่านั้น โดยทางด้านของรอยคีนได้กล่าวว่า แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นทีมที่แกร่งที่สุด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสะดุดไปบ้าง แต่เชื่อเถอะว่าพวกเขาจะกลับมาได้ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาฟอร์มดีขึ้นมาก หลังจากที่แก้ไขปัญหาเรื่องของเกมเหย้าได้ ขณะที่ทีมอื่นๆอย่างสเปอร์หรือว่าเลสเตอร์ซิตี้เองก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อตอนต้นฤดูกาล เราวิจารณ์พวกเขาเอาไว้มากเลยนะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้น พวกเขาชนะได้อย่างต่อเนื่อง และมีดวงมาช่วยในหลายๆเกมหลัง แต่พวกเขาเองก็ต้องรักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้ให้ได้ ต้องคงเส้นคงวา ถ้าทำได้โอกาสแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลเองก็ยังมีอยู่ ทั้งนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ถือว่าทำสถิติเก็บชัยชนะในระยะหลังได้ดีขึ้นมากๆ โดยใน เจ็ด เกมหลัง พวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง หก เกมและเสมอ หนึ่ง เกมเท่านั้น แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น จะสามารถเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลไปได้จนจบฤดูกาลหรือเปล่า และบทสรุปของฤดูกาลนี้ทีมไหนจะกลายเป็นแชมป์ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ